ตอนนี้ก็อยู่กับ UHC part ที่ 3 กันแล้วนะครับ episode 3 นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ข้างนอกมาเผชิญโลกภายนอกกันแล้วนะครับ หลังจากอยู่ในเหมืองมานานนะมาหาอาหารนะครับ ไก่ เอ้ยไม่ใช่ไก่หมู ฆ่าหมูอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสเกสเกโอ้ shit โอ้ยเกือบยิงโดน
เฮ้ยคุณ
โดนไปอันนึงไม่เป็นไรอะ โอ้แต่มันไม่ได้โดนที่ไหนด้วยนะ โดนที่กลางหัวเลย
กลางหัว
มาขอพีบอกสถานการณ์ฝั่งนู้นหน่อย โดน headshot โดน headshot
ติดึง
โดน headshot โดน headshot เดี๋ยวพี่บอบร้องเพลงนั้นหน่อยครับอยู่บนที่นอน
ร้องได้แค่นั้นนะ
อะไรมัน <laughs> อะไรมันจะมี อะไร จำไม่ได้แล้วผมจำไม่ได้เห็นเพื่อนที่โรงเรียนมันร้องอยู่แล้วผมก็ร้องมันได้
จำได้แค่นั้นเหมือนกัน
เดี๋ยวพอลดประมาณ3หัวใจก็เริ่มกินกันได้นะครับ มันถึงกินแอปเปิลนะครับแอปเปิลทอง ไม่ใช่กินให้กินกัน
พี่เจอลาวา
ใจหายไปเลยหายไปในอากาศ
เพลงโคตรเก่า
อยู่ในใจอยู่ในเดี๋ยวผมพิมพ์ให้อยู่ในใจของเธอ มาตอนนี้เราไม่น่าขาดอาหารนะครับมีเนื้ออยู่12อัน
เยอะมาก
เดี๋ยว แล้วต้นไม้มันจะ drop แอปเปิลไหมเนี่ยผมขุดแบบทำลายป่าอ่ะ
โอ้ย้ายที่แล้วเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ไปดีกว่า
ผมต้องระวังตัวอย่างดีครับอยู่โลกภายนอกโลกมันน่ากลัวอยู่ใต้ดินดีกว่า
โอ้โหเปลี่ยนที่ปุ๊บเจอทองเลย
โอ้โห งั้นเราต้องเปลี่ยนที่บ่อยๆใช่ไหมครับ
อ่า
ขุดทองกันทั้งวันทั้งคืน กลุ่มนี้เราไม่ได้18บวกนะครับเราแค่เกินวัย ไม่หรอกก็ไม่ค่อยเกินวัยกันละเฉียด18กันทุกคนแล้ว แล้วก็บางคนก็ไป18แล้วด้วยหรือเปล่า ฟิลขุดทองกับพี่อยู่ใช่ใช่ ใช่ใช่สนุกมาก สนุกมากสนุกมาก
โอ้โหกราเวล
ล้านอัน เจ
โตคุงตายแล้วอะไร
อล้านอัน
เจออะไร
อะไรบัตร สีเหลืองนี่ ออร่าสีเหลืองนี่มัน สายเหลือง <laughs> รู้แล้วออร่าสีเหลืองนี่คือสายเหลืองแน่นอน
สายเหลือง
เจอเพชรอีกแล้ว
ฮะ
อืม
เจอเพชร2 เม็ด
ดีดีดี ดีแล้วดีแล้ว
โหติดกันเลย
อุ้ย ที่เดิม
อืม
แบบนี้ต้อง
จุดไหน
4 เม็ด
ยกนิ้วให้
สุดยอด
ตอนนี้ไม่เจอแอปเปิลทองเลย
ทางขึ้น
ขุดไม้จะครบ stack แล้ว แต่ก็ยังไม่เจอแอปเปิลสักลูก
ทำไงอะ
แอปเปิลมัน drop ง่าย มึงกูขอปิดนิกอะไร
ปิกนิกปิกนิก
ปิกนิกอ๋อปิกนิกปิกนิก
อ่า
คนมึงขอปิกนิกด้วยเป็นไรลูกอะไรวะ
โซสกะโซคุงโซ
ท้องกันเดี๋ยวดูแล้วพิมพ์อะไรไปบีเดี๋ยวให้มัน stun กันทั้งกลุ่มเลย ท้องกันแล้วเหรอท้องกันแล้วเหรอ
อ่า ห้องกันเลย
ท้องกันแล้วท้องกันแล้ว <laughs> ดูชินนท์
จริง
เงือบแป๊บ
แปล <laughs> งงตันกันทั้งหมด เป็นไงครับเขาเรียกว่าอัลติเมทอะ
หายเลยเงียบเลย
<laughs> ไหนโอ้ยไม่เจอแอปเปิลเลยจริงจังนะเนี่ย คือแบบไม่เจอเลยอ่ะ
ต้องเป็นสโนไวท์ถึงจะได้
อ๋อ งั้นแต่งไปแต่งสาวแป๊บ
ไปแต่งสาว
เดี๋ยวไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้เนื้อหมูมา12
โอ้โห
อัน
เดี๋ยวนะใครเขาเป็นคนแค้เนี่ยพรุนไปหมดแล้วเนี่ยกี่รูเนี่ย
เขาแทงบ่อยฮะ
<laughs> แทงบ่อย
<laughs>
อ๋อสปิกกี้นี่เอง
กำลังเขาเยอะ โอเคข่าวร้ายก็คือเราไม่เจอแอปเปิลทองข่าวร้ายยิ่งใหญ่กว่าคือโดนธนูปักหัว
มันจะไม่หายเหรอ
หายไปแล้วป่านนี้หายไปแล้ว
<laughs>
แต่ตอนข่าวร้ายยิ่งกว่า hunger ผมจะหมดแล้วไม่เป็นไรแต่ข่าวดีคือผมมีเนื้อหมูเยอะ ขยะก็เยอะด้วย น่าจะอัพหีบกันหน่อย มีเป็น stack เลยไม้ มาอัพหีบฮะ ใช้อันนี้โห อะไรวะโหอะไร
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อัพตัวขาไหม
อ๋อ อ๋อใครตกใจเนี่ยว่าใครขึ้นมา เหล็กในหีบมี19ขอเอาไปขโมยใช้สักหน่อย
เป็นซอฟเขาพูดอะไร
Can stop เอา anyone almost dead มี
คืออะไร
ก็คือเขาถามว่ามีใครใกล้ตายยังครับผมกำลังใกล้ตายนะครับ โดนขโมยหัวใจไปอะ
โอ้โหเลือดเต็ม อ๋อหายไปดวงหนึ่งอ๋อโดนสเกลใช่ป่ะ
อือฮึ โดนกินหัวใจเข้าไปอะ เศร้าเลย เดี๋ยวมืดยังวะ อ๋อยังไม่มืดโอเคอีกยาวนานมาก เอ้ยเจออีกทีมนึงอีกทีมนึง ไอ้เช็ด
หืม
เฮ้ย เอ้ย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 แป๊บนึงนะ
What
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
รูนี้ใช่ไหม รูสองเนี่ย
รู้ละรู้ที่โหชิบหายแล้ว
เนี่ยรูเนี้ยพี่เห็น สีอะไรอ่ะ
ไม่ครับ
เจอศัตรูแล้วจ้า
นั่นไง ผู้บุกรุกมีผู้บุกรุก
ทำไมเจอไวจัง
เดี๋ยวรีบวิ่งกลับแล้ว
อีกคนอีกคน
ก็ไม่อันนี้คือที่กำลังวิ่งลงมานี่คือผมนะไม่ต้องห่วง อันนี้คือผมแต่ว่าเมื่อกี้ที่วิ่งไปเจอคนกำลังกดชิปอยู่แล้ววิ่งไปแล้วมันก็วิ่งหนีเลย
พบผู้บุกรุกบุก
ทีมอะไรไม่รู้
ใจเย็น
This is Sparta
คิดก่อน ทำอะไรต่อดี เราไม่มีแอปเปิลทอง แต่ก็ไม่สำคัญ
ที่ขุดเป็นเพชร มีดาบเพชรไหม
ดาบเพชร ควรจะมีติดตัวกันบ้างนะ เพราะตอนนี้เราเกาะเพชรกันแล้วก็ งั้นดาบเพชรคนละอันเลยไหม
เอาเลยก็ได้ฮะ
เอาเลยก็ได้กรณีนี้เขารีบใครก็ได้คนหนึ่งอาสาสมัครทำให้หน่อย เดี๋ยวสร้างสติ๊กให้
เดี๋ยวดูให้มายัง
อ๋อขอบคุณนะ
คงไม่มาหรอกเราอยู่เยอะหรือเปล่า
ไม่น่ามา เมื่อกี้ผมมั่นใจว่าไม่ตาฝาดแล้วเจอแบบเจอจังๆเลย
เป็
<laughs> เป็นชุดก่อเหล็กครับทีมออกน่าจะเป็นสี
นใครอ่ะ
พี่วอฟมีดาบเพชรหรือยังครับ
เหลืองๆครับ
ยังครับ เป็นอะไรนะฟิว
ทีมเมื่อกี้น่าจะสีเหลืองๆมั้งครับ
ที่เหลืองๆอ้าวฝั่งโกสเนี่ย
<laughs>
ก็ทำไมนัดลักกี้เขาหัวเราะ
เออนัดละกี่ขวด
เหลืองหรือส้มเอ่ย
ที่ใคร
ทีมเหลืองเมื่อกี้ใคร
ผมเอง จบ
<laughs> หลุดที่
ไม่ใช่ละ
เอาแล้ว
ผมตั้งหาก
อันนี้พาเท่าไหร่นะ
part ที่3ครับ ต่อยได้แนว
3เองใจเย็นๆ
พี่ ทอมั่วอะไรวะ กูตังหากมึงทำไมอ่ะถามหำหำ หำ หำหำหำ มาเลยมาเลย
Burn to death
ที่ไหน
Ender คุง
ที่ไหน เออ รีบ
อ้าว Ender ไปก่อนเลย
รีบรีบ กินรีบ
IP ครับ เฮ้ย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 สี
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เหมือนเห็นหรือเปล่า
กดชิป
ใครมีถังใคร
เฮ้ยนี่นี่นี่ นี่ไงหรือเปล่าไม่ใช่โอ้โหเอาซะตกใจเลย
ใจเย็นตกใจ
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงอะ
คนลุกสู้เลย
งั้น เอ้ยแป๊บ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  ถ้าเมื่อกี้เห็นคนหนึ่งใช่ไหมถ้าเห็นจริงๆก็
เอาไงฮะแม่ท่านแม่ทัพ
ไม่งั้นจะย้ายถิ่น
ถ้าตายแล้วมาห้องกรรมการนะครับ อย่าไป spoil ให้คนในทีมละ
เดี๋ยวฟังใหม่เดี๋ยวก่อนนะเขาพูดใน TeamSpeak ใช่ไหม
เขาบอกว่าถ้าตายแล้วมาห้องกรรมการห้าม spoil
อ๋อ ตาย แล้วไปหา
เออ ลืมขา
เป็นไงต่อครับ
ไอห้อง
ไปห้อง
อ้าวตาย
อ้าวมีคนตายอีกแล้ว
อ้าว
อ้าวตกลาวา
เอา ตกลาวา อีกตั้งกี่ที
โอลูนาตะ
เรามีแผนหนึ่งคืออยู่ตรงนี้ต่อไปกับแผนที่สองตอนนี้ไม่ให้เลือกนะครับ แผนหนึ่งคืออยู่
ย้าย
อยากจะ
ตรงนี้ต่อไปกับแผนที่สอง
มีคนไหนเจอลาวาบ้างอ่ะ
แผนที่สองคือหนีไปขุดที่อื่นเพราะแถวนี้เริ่มรู้สึกพรุนละ
แล้ว ลาวาเหรอ
พาผมไปหาลาวาหน่อย
มา มันอยู่นู่นเนี้ยลาวานั่นน่ะตรงมุมนั้นน่ะ
งั้นก็อุดๆไปเลยก็ได้มั้งเพราะว่าเรามีของที่ต้องการพอนี่
นั่นน่ะลาวานั่นน่ะ
เราเหลือแค่แอปเปิลทองอ่ะที่ยังไม่มี
ลาวาอยู่มุมสุดนู่นเลย ตรงที่ปักทอสไว้ ที่ปักไว้ ขุดออกแล้วก็มันจะอยู่ข้างล่างลาวานั่นน่ะ
โอเค ทีมไหนอ๋อแต่รวยทีมเขามีแค่ตอนนี้ก็แปลว่าเท่าเทียมกับทุกคนละทางรวยทีม
โดยทีมเขาบอกว่าถ้าตายเขาจะโดดลงไม่ใช่เหรอ ถ้าตายคนเดียวเขาจะตายกันหมดเลยไม่ใช่เหรอตัวทีม
ไม่รู้ฮะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกไว้ตอนไหนอะ
เห็นใน รายชื่อครับเขียนไปอยู่
อ๋อใครต้องการอาหารก็บอกผมได้นะมีเนื้อหมูอยู่11อัน
มีอยู่ในตัวสอง
เดี๋ยว ฮัลโหลสวัสดี ถ้ากดชิปนี่
เรา
ทำที่
มันแบบแทบจะ
ขึ้นดีกว่าไหม
enchant
ไม่เห็นไอ้นี่เลย
ไปทำที่ enchant ได้แต่ไม่มี obsidian
ใจเย็นๆอะไรใจเย็นหา
มันใช้มัน craft ยังไงนะ
อาวุธฆ่าตัวเองตายก่อน
นี่ไง obsidian
กรรม โชคดีครับโชคดี สู้ต่อไปทาเคชิ ทาเคชิ
เก่า
ทำเลยทำเลย
ใครวะ
มัน craft ยังไงใครทำเป็น
เก่ามากเลยนะเนี่ยทาเคชิเนี่ย
เอาไม้ผมไม้ผม
ธนูต้องมี string นะ ในนี้มีคนมี string ด้วย
ได้
อ้าว
ได้จากแมงมุมอะนะ
ใช่ใช่ใช่
ฟิวขอไอ้นี่หน่อย obsidian ในตัว
อย่าบอกนะตัว enchant อ๋อ งอ ลาก่อยของฟรี เอนเดอร์หายไปละ เอ้ยไม่ใช่ของพี่เอนเดอร์ไม่ใช่ของฟรี <laughs> Diamond เดี๋ยวเราจะเริ่ม world tour กันไหมหลังจากที่เรามีชุด enchant กันแล้ว Add the Letter to whitelist GG
มันขาวยังไงนะผมลืมเหมือนกัน
<laughs> บอกแล้ว มันต้องมีสมุดด้วยไม่ใช่ครับ
มันต้องมีสมุด
ใช่ใช่
งั้นจะขึ้นไปพร้อมๆกันไหม
ปลาขึ้น
งั้นเดี๋ยวเตรียมตัวพูดถึงก็แพ็คของกันก่อนขยะทิ้งได้ทิ้งเลย
ก็ต้องเก็บของไปข้างบน
มามีขยะอะไรทิ้งไป ไอ้ stick เนี่ยไม่ต้องการขอ cobblestone ไว้สักชุด2ชุด มาเราเลือกของกันก่อนสรรของมาสักชุด2ชุดโอเค dirt นี่เก็บเอาไว้เผื่อจำเป็น for Demacia อุ๊โอเค
เดมาเซีย
มันไม่เกี่ยวมัน L อันนี้มัน
การเล่นเลยไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมเป็นเลียวหน้าให้
<laughs>
โอ้โห มีของอะไรที่จะเก็บไหมหรือไม่มีแล้วถ้าไม่มีจะทิ้งได้เลย จำใจทิ้งได้แต่ไม่ต้องเก็บหมดนะ เอาสัก2-3 stack แล้วกันไม่เกะกะมาก ก็โต๊ะคราฟสักโต๊ะหนึ่งเผื่อกรณีจำเป็นจริงๆด้วยสิทธิหัวม่วง ม่วง
ติดที่หัวม่วง
ม่วง ม่วงม่วง โอเค
อ้าวนัดลักกี้เลือดลดไปหนึ่ง
โอเคพี่วอปเดี๋ยวเตรียมตัวย้ายครับ
ครับ
เดี๋ยว
กล่อง
เฮ้ยเห็นชื่อคน
ย้าย
ไว้งี้เหรอ
เห็นชื่อคนข้างบน
เฮ้ยกลับ
นั่นไหนไม่
เฮ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
กดชิปหน่อยกดชิปหน่อยกดชิปหน่อย
ชิปไว้ครับกดชิปแล้วก็กระโดด
ชิปไปชิปไป บนหัวมีคน
คนนึงป่ะหรือว่าเจอหลายคนเลย
ผมเห็นชื่อสั้นๆนะคนนึง
สั้นๆป่ะ
ชื่อสั้นๆ
ไผ่หรือเปล่าไผ่หรือเปล่า
เมื่อกี้ใช่เมื่อกี้ผมก็เห็นนะแต่ว่าชื่อสั้นๆในนี้มันน้อยอ่ะ
ไผ่ไง ก็ชิโร่ปะ แต่เห็นมันเหลืองๆ
เหลืองๆวินมิวหรือเปล่า
เหลืองๆ หายไปยัง
เหลืองๆหรือส้มๆ
กลับงั้น จะขึ้นไหม
เราคิดว่าเราสู้ไหวนะเรามีดาบเพชรอะ
อ่ะ โอเคเดี๋ยวรอ มานี่
เอามาขึ้นมาชิบไว้ชิบไว้
นั่น พี่ฟิว ลิสเกมเมอร์เขาพิมพ์มา
พี่ฟิว
ต่อไปได้
แป๊บนึงไม่รอพี่วินขึ้นมา
มาแล้วมาแล้ว
เหมือนจะเป็นตอนกลางคืนปะ น่าจะตอนกลางคืนอยู่มั้งเราอยู่ด้านล่างก่อนไหม
ได้ยินเสียงซอมบี้ด้วย ฟืดฟาด
ขุดแง้มเข้าไปดูก่อน คืนไหมกลางคืนไหม
กลางคืน
โอเคงั้นเราก็อยู่ต่อก่อนรอเช้า ไม่เป็นไรอีก3 นาทีก็อีก part หนึ่งแล้วนะจ๊ะ ทำไมคนมันแวบๆแถวนี้มาบ่อยจังเดี๋ยวเราย้ายที่แวบไหม ย้ายไหม เมื่อกี้มันอาจจะเห็นเพราะเมื่อกี้ผมขุดตรงนี้มาเดี๋ยวตาม
ตัวทีมเขียนว่า
มาทุกคนเลย
time to fight เขาจะไฟกับใคร
งั้นตามมา พี่สอนไดมอนด์สอน ตามมา ไม่เป็นไร
กระโดด
2 golden apple golden golden apple จ้าไม่ใช่ apple golden
กดเห็น
โอเค
โม
วิ่งวิ่งไปเลยวิ่งวิ่งเลยวิ่งวิ่งเลย
ไผ่บอกโม
โอ้จีเฮ้ย จะเจอไหมใครฆ่าเมียกูกูจะฆ่ามาเมีย
เป็นเมียกันแล้วเหรอเนี่ย
แต่งงานแล้วเหรอแต่งงานกันแล้วเหรอ
งั้นมึงไปฆ่าลาวาเลย
เมียพี่ไม่ใช่เหรอ เย็ดเลย ชอบ18 บวก โอเคเดี๋ยวทุกคนตามมาแล้วกัน
เราควรจะอุดตรงนี้ไว้ไหมหรือยังไง
อ่ะอุดจะอุดให้มันเนียนๆกว่านี้ไหม
เอาเลยฮะใครโปรจัดเลย
ดูละถ้าจะอุดให้มันเนียนๆขอวางโต๊ะคราฟก่อน เดี๋ยวทิ้งหลักฐานไว้ตรงนี้แล้วกัน ก็ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวฝากเฝ้าแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
เอา wooden plank ไปใส่อันนึงแล้วก็อันนี้ไอ้นี่อีกอันนึง ส่วนนี้เก็บไปเลยไม่ต้องการอันนี้ไม่ต้องการ
นาลีมิดจะด้องแล้ว
โอเค อีก2อันเหรอ เดี๋ยวทีมนั้นยังไงเดี๋ยวเขาก็เจอแอปเปิลทองเชื่อ ยังไงเดี๋ยวเขาก็เจอระดับทีมนั้นอะ เฮ้ย
นั่นแมกนัมจัดการ
ปีตกใจ
โว้
แล้ว
โอ้โห
โอ้โห
น่าเศร้างั้นก็ขอพาเพียงเท่านี้นะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย